เรื่องราวของซุปตาแม่เหล็กอย่างสาวอั้มพัชราภาที่ไม่ว่าจะไปไหนหรือทำอะไรก็ตกเป็นประเด็นไปซะหมด ขนาดแค่ถ่ายรูปยังถูกยกให้เป็นประเด็นขึ้นมาเลย เพราะเหล่าบรรดาเพื่อนๆของสาวอั้มได้ถ่ายรูปคู่กับไฮโซหนุ่มแอมพิธานกันหมดแล้ว แต่ไม่รู้ว่าทำไมสาวอั้มถึงไม่ยอมถ่ายรูปคู่กันสักทีไปถามสาวอั้มกันเลยค่ะ
ไม่ลงรูปเราค่ะ
เออความสัมพันธ์ตอนนี้
ก็เรื่อยๆค่ะ ก็คุยกันอยู่เป็นเพื่อนกัน
แต่พี่อั้มก็นั่งอยู่ในบริเวณนั้นใช่ไหมครับที่บอก
เออนั่นเออ
ก็อยู่ค่ะไปทานส้มตำกันแต่คือจริงๆแล้วทั้งกลุ่มเป็นคนชอบถ่ายรูปกันอยู่แล้ว อย่างน้องเมย์อย่างอั้มแต่ไม่เคยถ่ายรูปคู่กัน เพราะว่ารู้ว่ามันต้องเป็นประเด็น
เออ
อ่า
แต่ว่าขนาดไม่ถ่ายก็เป็นประเด็นนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
เออ
แต่ตอนนี้ถือว่าแอมเป็นคนเดียวที่เป็นผู้ชายที่ได้ถ่ายรูปคู่อั้มในในตอนนี้เลย
แล้ว
ไม่ได้ถ่ายค่ะเพื่อนๆก็ถ่ายกับเขาค่ะ
ความความสัมพันธ์มีพัฒนาเพิ่มขึ้นบ้างไหมคะพี่อั้ม
ไม่มีก็ถามอาทิตย์ที่แล้วก็เป็นอย่างนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ
อ๋ออ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวงานตอนบ่ายนี้ถามพิธีถามอย่างนี้หรือเปล่า ก็ตอบอย่างนี้เหมือนเดิมอยากอัดเทปจังเลย
อ่าพี่อ้ำพี่อ้ำครับ
แต่เหมือนเพื่อนๆแบบว่า happy กับแอมมากที่สุดอะไรเงี้ยดูแบบว่า
จริงๆเราสนิทกันเรารู้จักกันมาปีกว่าแล้วค่ะ
ดูเหมือนจะ
อืม
อืมเปิดตัวมากขึ้นเออครับ
เปิดเผยหน้าตามากขึ้นมาครับของแอมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ปิดบังคืออย่างบอกไม่ได้ปิดบังก็ไปไหนกับเพื่อนก็ไปปกติค่ะ ไม่มีอะไรเลย
อืมงั้นยังไม่ยอมรับว่าเป็นแฟนใหม่เนาะคุณแอม
อ่า
ค่ะ
พี่อ้ำเบื่อไหมคะต้องตอบเรื่องเดิมๆแบบนี้หลายๆรอบ
เออ
ก็ก็เบื่อค่ะ